ใครเคยขับรถแล้วเจอปัญหาหน้าปัดฟ้องว่า key battery low บ้างไหมครับผม หรือบางคนก็ไม่สามารถกดปิดเปิดรถยนต์ได้ เนื่องจากว่าถ่านในกุญแจมันหมดครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่าน ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆใครได้ใช้รถมาเกิน 3 ปีบ้างแล้วนะฮะ ซื้อรถป้ายแดงมาพอครบ 3 ปีแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องเปลี่ยนหรือมันเริ่มเสื่อมเนี่ยก็คือแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม แล้วอีกอันที่จะต้องเตรียมเปลี่ยนก็คือแบตเตอรี่ในกุญแจครับผม เพราะว่าไม่เช่นนั้น เครื่องจะฟ้องฮะหน้าปัดรถยนต์จะฟ้องว่า key battery low นะก็คือถ่านในนี้เริ่มเสื่อมมันเหลือพลังงานน้อยแล้วจะต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะจริงๆแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนตามศูนย์ได้ตามศูนย์ก็จะมีให้เราเปลี่ยนนะฮะก็ถ้าเป็นศูนย์เบนซ์เคยเข้าไปถามดูก็ก้อนละ500ฮะถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็จะอยู่ประมาณ200แต่ถ้าเป็นร้านทำกุญแจที่รับเปลี่ยนถ่านอะไรพวกนี้ก็ประมาณ100กว่าบาทแต่จริงๆเราสามารถเปลี่ยนเองได้โดยหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปแล้วก็เปลี่ยนซึ่งไม่กี่ตังค์เลยฮะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการถอดการเปลี่ยนว่ามันจะต้องเปลี่ยนยังไงครับอันนี้เลยนะครับยี่ห้อยอดนิยมนะครับ Fortuner นะครับ Toyota Fortuner ตัวนี้จะถอดยังไงนะฮะเราจะถอดขั้นแรกเราจะต้องถอดสลักเอากุญแจสำรองที่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยออกมาก่อนนะครับผมมีสลักอยู่ตรงนี้เองแค่ดึงสลักมาคลิกครับผมเห็นไหมกุญแจจะถูกถอดมาแล้วและด้านในนี้จะมีเป็นรูสำหรับให้กุญแจเสียบได้อีกหนึ่งช่องเป็นแนวแบนอย่างนี้นะฮะเราก็เสียบเข้าไปทำเหมือนไขรถยนต์นะครับผมไขกุญแจเรียบร้อยเห็นไหมครับเปิดออกมาแล้วอ้าวถ่านอยู่ไหนล่ะเนี่ยถ่านจะถูกซ่อนอยู่ใต้นี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับนี่ครับถ่านนี้จะเป็นถ่านกระดุมเบอร์2032นะฮะ2032ซื้อให้ถูกเบอร์ถ้าซื้อเบอร์2016มันจะบางกว่านี้ทำให้ใส่แล้วหลวมอาจจะใช้ได้ไม่ค่อยดีนะฮะวิธีการถอดก็แค่งัดตรงนี้ออกมาเท่านั้นเองฮะครับผมเห็นไหมฮะถ้าหมดเราก็เปลี่ยนแล้วก็ซื้ออันใหม่มาใส่อย่างนี้ก่อนแล้วก็กดล็อกเข้าไปกดเสร็จก็กลับเข้าที่ครับทุกอย่างกลับเข้าที่ง่ายๆแค่นี้เอง ดูให้เสมอกันนะครับผม กดล็อก เก็บกุญแจเข้าที่เดิมกดล็อก ครับผม ไฟขึ้นเรียบร้อยถูกต้องใช้ได้ผล อันนี้ของ Toyota Fortuner นะครับ ส่วน อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับนี่ครับผม BYD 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 โอ้ ผมซื้อมาปีกว่ายังไม่หมดนะแต่จะไหนๆก็ทำคลิปแล้วก็เลยจะแนะนำไปเลยทีเดียวนะครับผม BYD จะไม่มีสลักแต่มีตัวกดอยู่ด้านข้างนะฮะ มองดีๆเนี่ยจะเห็นว่าเขาให้กด นะฮะ push กดตรงสลักนี้ออกก็ ดึงกุญแจออกมาได้เห็นไหมกุญแจอยู่นี่เอง ก็ดึงออกมา แต่รุ่นนี้จะไม่มีเสียบแบนอย่างนี้นะฮะ เขาให้เสียบตรงนี้แล้วก็ งัดได้เลยครับผม งัดออกมาก็ เปิดออกมาก็คล้ายๆกันครับ เห็นไหมฮะ คล้ายๆกับ Fortuner รถยนต์รุ่นใหม่ๆมักจะทำแบบนี้กันหมดแล้วนะครับผม ครับ ถ่านอยู่ไหนถ่านอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับผม ตัวนี้ก็แค่ดันถ่านก็ออกแล้วนะครับ ถ่านที่เสื่อมสภาพแล้ว เราก็ดันออกแล้วก็ซื้อถ่านใหม่มาใส่ เก็บเข้าไปแค่นี้เองครับ ดันกลับทุกอย่างเข้าที่ลงล็อก ค่อยๆประกบให้เสมอกันนะฮะทุกจุด แล้วก็กุญแจ สำรอง ใส่เข้าไปนะครับ กดไฟขึ้นโอเคใช้ได้เรียบร้อย ง่ายๆแค่นี้เองนะครับผม ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินให้กับทางศูนย์มากมายเลยนะครับผมเปลี่ยนเองได้ ครับเป็นไงครับวิธีการเปลี่ยน ถ่านกุญแจรถยนต์ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมฮะจริงๆผู้หญิงก็ทำได้สบายๆไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินให้กับทางศูนย์มากมายนะหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อหรือใครจะซื้อออนไลน์ก็มีจำหน่ายเยอะแยะนะฮะ ทำเองได้สบายๆนะครับผม คลิปนี้ถ้าใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผม และที่สำคัญจะได้ดูคลิปอะไรใหม่ๆ ก่อนคนอื่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ